สิ่งใดที่อยู่ใกล้มักไร้คุณค่า ไม่ว่ามันจะดีหรือมีประโยชน์เพียงใด คนที่อยู่ใกล้มักมองข้ามเสมอ แต่ผมว่าประโยคนี้มันคงไม่ใช่สำหรับผม วันนี้ผมมีโอกาสได้กลับมาเยี่ยมบ้านที่ต่างจังหวัด ผมจึงใช้โอกาสนี้เดินทางไปยังบ้านมุงที่อำเภอเนินมะปราง ผมได้ยินชื่อเสียงของที่นี่มาโดยตลอด แต่ก็ไม่เคยที่จะได้ไปสัมผัสด้วยตัวเองเลยสักครั้ง ทั้งๆที่มันอยู่ห่างจากบ้านผมแค่ 50 กว่ากิโลเท่านั้นเอง ในทริปเนี้ยผมขี่มอไซค์คู่ใจของผมสมัยเรียน ซึ่งตอนนี้กลายเป็นรถซื้อกับข้าวของแม่ผมไปแล้ว แต่ก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะสำหรับทริปใกล้ๆบ้านแบบเนี้ย ผ่านไปไม่ถึงชั่วโมง ผมก็เดินทางมาถึงเนินมะปราง แล้วกำลังเข้าสู่บ้านมุง แต่เรื่องสนุกๆของทริปเนี้ยก็เกิดขึ้นเร็วมาก
อะไรวะเนี่ย แถวนี้มีร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ป่ะครับ
เป็นไรอ่ะ
เหมือนสายพานขาด
ร้านให้จะเป็น ร้านให้จะเป็นทำไงไม่รู้
ตรงไหนนะฮะ
ตรงนู้นตรงต้นไม้ใหญ่ๆด้วยน่ะ ไกลเหมือนกันตรงตูดมอไซค์น่ะ
อ๋อ
ตูดมอไซค์
อยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมฮะ
ฝั่งนี้ซ้ายค่ะ
อ๋อ โอเคครับ
เขาจะเปิดหรือเปล่านะ
ได้ ตรงไหนนะฮะ
อีตรงกระเพลิงน่ะมองตรงรถสิบล้อเห็นไหม ตรงรถสิบล้อน่ะ แล้วมันจะมีทางเลี้ยวเข้าไป
ครับ
เป็นทางเข้าวัด แล้วหนูเข็นไปถามร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ เข็นไปอีกหน่อยนึงลูก
ครับ
มันจะเป็นร้านตะปองถามร้านตะปองร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์
โอเคครับ
ครับ
ผมจูงมาได้ประมาณ 1 กิโล ป้าคนที่ผมเจอเมื่อกี้ที่บอกว่าดันให้ไม่เป็นอ่ะ ก็ให้พี่ผู้ชายอีกคนนึงมาช่วยดันแทน แล้วพาผมมายังร้านช่างปอง ซึ่งน้ำใจเล็กๆน้อยๆเนี้ยก็ทำให้ผมปลื้มใจตั้งแต่ยังไม่ได้เที่ยวจุดไหนเลยด้วยซ้ำ
ดีนะขาดตรงมาถึงแล้ว
ในระหว่างซ่อมรถผมถามช่างปองว่าแถวนี้มีที่พักใกล้ๆไหม ช่างปองก็เลยแนะนำและอาสาคุยให้ทันที
ตอนนี้ว่างคนเดียวก็มาเขาจะเข้ามาตอนไหนที่อยู่
เนี่ยตอนนี้อยู่ที่ร้านหนูเนี่ยรถเสีย
รถเสียแล้วเขาจะมาก็เสร็จแล้วก็จะมานี่ก็มา
จองไว้เลยไหมพี่
ได้ครับ
จองไว้ห้องหนึ่ง
ได้
ครับผม
เมื่อกี้เราไปจอดรถแล้วจะไปซื้อก๋วยเตี๋ยวเอาป้องเฮ้ย กวินไม่ใช่ครับ มองไว้มองคิดอยู่ว่าใช่เปล่าวะ
ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ
เฮ้ยเขินเขินเขิน
เอ๋
ใครครับ
ครับ
ปองอะปองปองเสร็จแล้วครับ
พอซ่อมรถเสร็จ ช่างปองก็นำทางผมไปยังที่พัก ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากร้านซ่อมมอไซค์นี้เอง แล้วผมก็ได้เจอกับน้องกวินอีกครั้ง
อ้าว เฮ้ยผักนี่เหรอใครอะแฟนกวินเขาเนี่ย
ครับ
แฟนกวินเหรอ
แฟนกวินเขาเนี่ย เขาเรียกอาปองอาปองจ้าเอ๋ เอ้ยไก่อะ อะไรอะเจอกันอีกแล้วเฮ้ยเจอกันอีกแล้ว
งง
ตั้งแต่วันที่ผมเริ่มพาตัวเองออกมาเจอสิ่งใหม่ๆ ได้พบและพูดคุยกับคนที่ไม่คุ้นหน้า และประสบการณ์ดีๆเหล่านี้ที่หาไม่ได้แน่ๆ ถ้าผมมัวติดอยู่กับห้องสี่เหลี่ยมแคบๆของผม
เดี๋ยวนี้มันเจริญขึ้นผิดหูผิดตาไปหมดเลย
ตอนแรกผมนึกว่าจะแบบเงียบกว่านี้
แต่ก่อนมามอไซค์มาเป็นป่าอยู่เลยตอนนั้น
แต่มันไม่มีรถพาเข้ามาเนาะพี่เนาะมันต้องแบบรถส่วนตัว
มันน่าจะมีรถนำเที่ยวนะ
เนาะ
ผมเดินทางมาที่บ้านไร่ภูตะวัน เป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินของที่นี่เลย ถึงแม้ว่าผมจะยังไม่เคยมาบ้านมุงนี้เลยสักครั้ง แต่ผมก็รู้สึกได้ว่าที่นี่มันเจริญขึ้นแบบที่พี่เขาว่าจริงๆ ในหลายร้อยล้านปีก่อนที่นี่เคยเป็นทะเล จึงทำให้บ้านมุงแห่งนี้ถูกรายล้อมไปด้วยภูเขาหินปูน ที่ดูสวยงามจนเป็นแรงดึงดูดให้กับนักท่องเที่ยวหลายๆคนได้มาเยี่ยมชม ผมขับรถเล่นชมวิวไปเรื่อยๆในละแวกหมู่บ้าน แล้วก็ได้เจอกับพี่สาวกับน้องกวินเป็นครั้งที่3
ไปถ้ำมานี่มายัง ถ้ำเดือนถ้ำดาวรอไปเที่ยวยัง
ยัง
มานี่มาพี่พาไปเร็วๆเดี๋ยวมืด เดี๋ยวไม่ได้ดูขังคาว
<laughs> ไป
พี่สาวอาสานำทางผมไปยังถ้ำเดือนถ้ำดาว แต่ก็ต้องผิดหวัง เพราะว่าช่วงเนี้ยที่ผมไปเขายังไม่เปิดให้นักท่องเที่ยวได้เข้าไปเยี่ยมชม ก็เลยพลาดโอกาสนี้ไป จากนั้นพี่สาวจึงแนะนำให้ผมขึ้นไปดูวิวพระอาทิตย์ตกที่วัดทุ่งพระ
นี่ใครครับ อาปองปะครับลูก อยู่บนยอดเขาเลยหนูขับรถไปได้ ขึ้นไปเรื่อยๆไหนๆก็มาแล้ว มันสวย
ผมมาถึงก็พบว่าที่นี่ไม่มีนักท่องเที่ยวเลย ผมว่าน่าจะยังไม่มีใครรู้นะ ว่ามีจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกที่สวยงามมากอยู่บนวัดแห่งนี้ และส่วนใหญ่ก็น่าจะอยู่รอดูค้างคาวออกจากถ้ำในหมู่บ้าน ผมรีบเดินทางกลับมาที่หมู่บ้านอีกครั้ง โชคดีมากที่ผมมาได้ทันเวลาพอดี ฝูงค้างคาวนับล้านตัว บินออกจากถ้ำบ้านมุง เพื่อออกไปหาอาหารในทุกๆเย็น ในช่วงเวลาประมาณ 6 โมงถึง 1 ทุ่ม ซึ่งเป็นภาพที่หาดูได้ยากมากนะ ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คของที่นี่ไปแล้ว แสงจากขอบฟ้ากำลังจะเลือนหายไป พร้อมกับฝูงค้างคาวที่กำลังออกไปใช้ชีวิตในยามค่ำคืน ที่มนุษย์ส่วนใหญ่ใช้เวลานี้เพื่อพักผ่อนให้ร่างกายได้กลับมาใช้งานอีกครั้งในรุ่งเช้า นี่คงจะเป็นการตื่นที่เช้ามากๆสำหรับคนที่ชอบตื่นสายอย่างผม และเป็นเช้าที่ผมตื่นเต้นมาก เพราะผมมีนัดกับพี่ๆเจ้าหน้าที่และพราน เพื่อที่จะขึ้นไปบนยอดเขากังหันลม
สวัสดีครับ
ครับ วันนี้ไม่ขึ้นกี่คนนะครับ
วันนี้มี3 คนครับ
ทางขึ้นโหดมากป่ะครับ
มันก็โหดไหมที่นี่
ครับผม
มันจะเน้นปีนอะเนาะ
ถามว่าอันตรายมันก็อันตรายแต่ว่าเรา จะต้อง safety ตัวเองไว้ครับ มันมีที่เชือก safety อย่างเงี้ยครับ ผมทำไว้กันนะ มีบันไดขึ้นที่จะชันนะ มีเชือกผูกเป็นเหมือนราว บันไดราวอะไรเงี้ยครับ เชือกดึงขึ้นไปตลอด
ลูกเห็นครับต้นนี้ครับ
การปีนเขาครั้งนี้เราต้องให้ตัวเอง safety ด้วยนะ ทั้งการแต่งกาย หมวก ถุงมือ และรองเท้าต้องสะดวกและเหมาะกับการปีนเขา ส่วนผมที่ตัดสินใจปุบปับมาก ชุดก็เลยไม่ค่อยเหมาะกับการปีนเขาครั้งนี้สักเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าได้อยู่ จุดที่เราจะขึ้นไปเนี่ยระยะทางประมาณกิโลกว่าๆ เส้นทางครึ่งแรกจะไม่โหดเท่าไหร่ แต่ครึ่งหลังจะมีช่วงโหดๆเสียวๆอยู่บ้าง เพราะหินจะแหลมคมและเส้นทางสูงชันมาก ต้องใช้ความระมัดระวังแบบสุดๆ เจ้าหน้าที่เขาย้ำนะว่าการจะขึ้นมาบนนี้ต้องสุขภาพแข็งแรงหน่อย ถึงมันจะไม่สูงมาก แต่มันก็อันตรายและต้องใช้พละกำลังอยู่พอสมควร ผมที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเลย ก็ลุ้นอยู่ตลอดว่าจะไหวไหม
โอเค
แต่สุดท้ายมันก็ไม่ยากเกินใจผม ผมพาตัวเองขึ้นมาถึงยอดเขาลูกนี้ได้สำเร็จ บางคนบอกว่าอยากมีชีวิตที่ตื่นเต้นท้าทาย แต่กลับไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ได้แต่จมอยู่กับสิ่งเดิมๆที่เราคิดว่ามันปลอดภัย เมื่อคืนผมกังวลมากนะ ว่าจะพาตัวเองขึ้นมาไม่ไหว
เรามาถึงแล้วเอเวอเรสต์
แต่ตอนนี้ผมมองย้อนลงไปก็คิดอยู่ในใจว่า มันก็แค่นี้เองนี่หว่า มึงก็ทำได้นี่ เรายิงหนังสติ๊กออกไปด้วยลูกเห็นที่พี่เจ้าหน้าที่เก็บมาจากข้างล่าง ให้กระจายลงไปตามพื้นที่ต่างๆ เพื่อให้เมล็ดพันธุ์เหล่านี้ได้เจริญเติบโตต่อไปตามธรรมชาติ และเพื่อให้ธรรมชาติของที่นี่ได้อุดมสมบูรณ์แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ
นั่งชิวๆบนเนี้ยไม่ต้องรีบครับ ยังไงได้ลงแน่เลยนะกลัวไม่นอนนี่
เป็นการนั่งกินกาแฟที่ชิลมาก
น้ำใจจากคนในพื้นที่ที่หยิบยื่นให้กัน ความเป็นกันเองที่ผมสัมผัสได้ในตลอดทริปนี้ มันทำให้ผมรู้สึกว่าที่นี่ไม่ใช่แค่ที่ที่ใกล้บ้านของผม แต่ที่นี่เหมือนบ้านของผมเลยต่างหาก เราลองไม่ต้องตั้งเงื่อนไข แล้วพาตัวเองออกไปเที่ยวที่ไหนสักที่ เพื่อสร้างความทรงจำดีๆ มิตรภาพระหว่างทางที่ทำให้เราสุขใจ ที่ไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหน ความสุขเหล่านั้นก็จะกลายเป็นสมบัติล้ำค่า แบบที่ไม่มีใครจะสามารถขโมยความทรงจำเหล่านี้ไปจากเราได้ ออกไปเที่ยวในที่ที่เราชอบ โดยไม่ต้องรอใครมาบอกในวันที่เราตาย